รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ชื่นชมทุกภาคส่วนและประชาชนที่ร่วมกันทำให้สถิติอุบัติเหตุสงกรานต์ 5 วันแรกลดลง พร้อมเน้นย้ำ ดื่มต้องไม่ขับ ร่วมกันสร้างความปลอดภัย นายอนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ได้กล่าวถึงการดำเนินงานมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 โดยกล่าวว่าในช่วง 5 วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 11 จนถึงวันที่ 15 เมษายน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้รายงานสถิติจำนวนอุบัติเหตุจำนวนผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตลดลงรวมถึงสถิติรายวันเมื่อเทียบกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปี 2567 ลดลงมากกว่า 10% ค่ะ แต่ส่วนสาเหตุที่เป็นแชมป์ยังน่าเป็นห่วงก็คือเมาสุราขับรถเร็วโดยสถิติในเชิงวิเคราะห์รถมอเตอร์ไซค์ยังคงเป็นยานพาหนะที่ประสบอุบัติเหตุถึง80% จึงขอความร่วมมือผู้ขับขี่ จักรยานยนต์ทุกคนว่าต้องสวมหมวกกันน็อกมีความตระหนักมีสติไม่ดื่มสถิติอุบัติเหตุก็จะลดลงเป็นอย่างมากรวมถึงรถกระบะจึงขอเน้นย้ำว่าดื่มไม่ขับ ไม่ใช่เมาไม่ขับ ดื่มต้องไม่ขับและต้องมีสติในการขับรถนายอนุทินได้กล่าวต่ออีกว่าปีนี้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนซึ่งมีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นฝ่ายเลขานุการได้ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้มงวดเป็นอย่างมากทั้งถนนสายหลักและถนนสายรองส่งผลให้จำนวนอุบัติเหตุลดลงเป็นอย่างมากค่ะจึงต้องขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนและพี่น้องประชาชนที่ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของช่วงวันหยุดยาวประชาชนกำลังเดินทางกลับขอให้ขับรถด้วยความใจเย็นๆดื่มไม่ขับไม่ต้องรีบไหนๆก็ได้ไปใช้เวลาอย่างมีความสุขเต็มที่ปีนี้หยุดได้หลายวันด้วยก็ค่อยๆขับกลับ และในช่วงหยุดสงกรานต์นี้ตนได้เดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้พี่น้องประชาชนชาวไทยขอให้ประเทศไทยมีความผาสุกมีสันติสุขประชาชนมีความสามัคคีรักกัน
แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกนะ สถิติที่เกิดอุบัติเหตุนี่จะลดน้อยลงเป็นอย่างมาก แต่ปีนี้เนี่ยเท่าที่ได้รับรายงานจากทางท่านอธิบดีกรมปภ.เนี่ย เราก็ เข้มงวดมากให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับ ไปยังผ่านนายอำเภอทุกคน เข้มงวดในเรื่องทั้งถนนสายในด้วย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า เรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยลดลงเป็นอย่างมากต้องขอขอบพระคุณกราบขอบพระคุณจริงๆพี่น้องประชาชนผู้สัญจรไปมาที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แสดงว่าคำว่าดื่มไม่ขับเนี่ยเริ่มเห็นผล นะไม่ใช่เมาไม่ขับนะครับ ดื่มก็ต้องไม่ขับ เพราะฉะนั้นไอ้การมีสติก็จะเกิดขึ้นตลอดเวลา แล้วก็อย่างที่ผมได้เรียนไว้ตอนต้นก็คือว่า ถนนหลวงถนนใหญ่ รถ ที่เป็นรถเก๋งทั่วไปไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือถนนรอง แล้วก็รถที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะอันนี้จะเป็น พาหนะที่ทำให้ก่อให้เกิดอุบัติเหตุเยอะมากเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือตรงนี้ สถิติก็น่าจะดีขึ้นเป็นลำดับ ก็อย่างเดิมครับ ใจเย็นๆ ดื่มไม่ขับ นะครับ ไม่ต้องรีบ ไหนๆเราไป ใช้เวลาอย่างมีความสุขเต็มที่ปีนี้หยุดได้หลายวันด้วยนะครับ ก็ค่อยๆขับมา
News24 สถานีประชาชน ปณิทัศน์มามีสุข นางสาวปณิดามามีสุข ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน